ชื่อสุริรัตน์จันเข้าค่ะ อายุ50 ปี มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนค่ะ ตอนที่เป็นครั้งนั้นคือว่ามันท้องมันพองๆออกมาค่ะ เหมือนคนตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ถัดจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ หายใจไม่ออก ติดตรงนี้ แล้วก็เอาเพื่อนมานั่งทับ เรียกเพื่อน2 คน 3พอเขานั่งเสร็จปุ๊บ เราหายใจออกเป็นครั้งแรกเหมือนว่าเราไม่ตายแล้ว ตอนนั้นเราคิดว่าเราตายแล้วค่ะ แต่ทีนี้ท้องมันแป๊บๆลงได้ ตัดสินใจไปหาหมอค่ะ หมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณ 5-6 ปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะ แต่ว่าทานยามันก็เยอะมาก กินแล้วเราก็ง่วง ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็เจออาการซับๆซ้อนๆอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นนะคะ มีคนชวนมาบอกว่ามียาสมุนไพรบริษัทนี้ชื่อว่า CCI เป็นบริษัท CCI เขาเลยชวนมาฟัง พอเรามานั่งฟังเสร็จปุ๊บได้สัก10 นาที ทีนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนั่งอย่างนี้มันแน่นใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ขาขึ้นเก้าอี้เพื่อน ขาขึ้นเก้าอี้เพื่อน อ้าปากใช้มือกดอย่างเงี้ยค่ะ กดอย่างนี้เก้าอี้พังไป2 ตัว เก้าอี้พังไป2 ตัว พิธีกรเขากำลังพูดอยู่เหรอ แล้วเขาก็หันมาเห็น เพราะว่าน้องเป็นอะไร ไม่ทราบค่ะ แต่หมอบอกว่าหนูเป็นกรดไหลย้อน เขาก็เลยยก ยาขวดหนึ่งเคอม่าแม็กค่ะ เขาบอกถ้ากรดไหลย้อน กินตัวนี้ไป เขาบอกงั้นก็เลยตัดสินใจกิน จับเวลาดูตัวเองประมาณ17 นาทีค่ะ ท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่าง แล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้าง ทั้งที่มัน10 ปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่ว่า มันเหมือนอะไรเราหาย เหมือนตับไตไส้พุงเราหายไปไหนหมด มันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะ10 กว่าปีนี้ไม่เคยมีอะไรปาฏิหาริย์เหมือนวันนี้ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทำให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณดร.ณัฐพลโพวิจิตรอะค่ะ เพราะว่าถ้า ไม่มีท่านในวันนี้ก็คือว่าชีวิตเราก็ ฝันลมๆแล้งๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะ เพราะเราทุกข์ทรมานมาก่อน เราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ ทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกรดไหลย้อนนะคะ อยากให้เขาได้ทาน อยากให้เขาได้หาย เหมือนเราตอนนี้มันยังมี ชีวิตไปอีกนาน มีความสดชื่น มีความบอกไม่ถูกค่ะ มันเยอะค่ะ สิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมาค่ะ